วันนี้นะครับพาทุกคนมารู้จักกับทุเรียนฟรีซดรายนะครับ อันนี้ก็มีมานานสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองกินทุเรียนฟรีซดรายนะครับ เขาจะไม่มีเม็ดนะครับ เขาเอาเม็ดออกให้แล้วนะครับ แล้วก็มีการทำให้มันแบบไม่มีน้ำในตัวของทุเรียนนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเหมือนทุเรียนแบบที่เราทานกันเลยนะ ผ่าครึ่งนะเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะทุกคน ลักษณะของเขาจะเบานะครับ แล้วก็จะมีความกรอบแห้ง แล้วก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกับทุเรียนกวนเลยนะครับ กลิ่นเขาจะแบบเหมือนทุเรียนกวนนะครับ แล้วก็รสชาติของเขาจะมีความกรอบหวานไม่มากนะครับ แต่ก็ได้อารมณ์ดีกว่ากินทุเรียนทอดนะครับ จะเป็นแบบคล้ายๆกินทุเรียนจริงๆ แต่มันก็จะเบาๆยังไงไม่รู้อธิบายไม่ถูก แต่ว่ารวมๆคือโอเคนะครับ แต่ว่าผมว่าผมชอบทุเรียนสดมากกว่านะ สำหรับใครที่ได้ลองทานดูแล้ว เอ๊ะโอเคชอบไม่ชอบ หรือว่าชอบมากกว่าทุเรียนสดอะไรยังไงก็รีวิวตอบคอมเมนต์กันให้หน่อยนะครับ
แม่ลองหยิบทุเรียนนี้มากิน อันไหนก็ได้อันใหญ่เลย อ่านั่นแหละ อันนี้นี่นี่นี่ แล้วบอกหน่อยว่ามันรสชาติเป็นไง บอกด้วยนะรสชาติเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง
มีกลิ่นนะ
อร่อยปะ
อร่อย กรอบ อร่อย หวานกรอบอร่อยมาก
โอเค